ครับวันนี้ ผู้ใหญ่ลี ชาแนลนะครับ จะพา พี่น้องมาดูการสร้างพญานาคนะครับ ขั้นตอน การ สร้าง ซึ่งตอนนี้ช่างก็กำลังจะใส่ ลวดลายนะครับ ก็คือเกล็ดพญานาค นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังจะนำ เกล็ด นะครับพญานาคที่ เทแบบเอามานะครับ เทแบบเอามาแล้วก็มา ผสมปูนแล้วก็ติดไปทีละ อันทีละอันทีละอันทีละชิ้นนะครับ นี่ครับออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เกล็ดนะครับ เกล็ดพญานาค ซึ่ง ของเก่านะครับของเก่าทุบทิ้งนะครับ ทุบทิ้งเพราะว่า พญานาคนั้นก้มหัวนะครับ ก้มหัว ก็เลย ต้องทุบทิ้งสร้างใหม่นะครับ สร้างใหม่ โดยการ ติดต่อช่างนะครับมา ปั้นตัวพญานาคแล้วก็ติดเกล็ด นะครับ นี่นะครับช่างกำลังจะ ติดเกล็ดพญานาค เดี๋ยวจะพาพี่น้องอ้อมไปดูทางด้านหลังอุโบสถนะครับ วันนี้จะให้ดู ขั้นตอนในการติด นะครับ ติด ลวดลายบนตัวพญานาค หรือว่าทำเกล็ดพญานาคนะครับ นี่ก็ สำหรับ ของเก่านั้นเป็นตันนะครับ เป็นรูปนะตันไม่กลวงโบข้างในนะครับ แต่มาทำใหม่นี้จะเป็นกลวงข้างใน แต่ รู้สึกว่าจะเอาเหล็กใส่แบบ มั่นคงอยู่ เพราะว่าถ้าทำ เหล็กหรือว่าปูนตันนี้นะครับ มันจะทำให้ ราวบันไดนั้น แตกร้าวรุดได้นะครับ เพราะว่ามันรับน้ำหนักมากนะครับ ก็เลยทำแบบนี้ แบบ รู้สึกว่าจะ แข็งแกร่งดีอยู่นะครับ ตามที่ผมดูนะครับ ครับต่อมานี่ครับที่ติดเกล็ด เสร็จแล้วทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ก็คือ ใส่หัวพญานาค เข้าไปแล้วนะครับ หนึ่งหัวนะครับ เพราะว่าพญานาคนี้จะมีอยู่สามหัวนะครับ ส่วนอันเก่านั้นจะเป็นห้าหัวนะครับห้าหัวลักษณะที่ก้มหัวลงข้างล่าง ก็เลยมีพระรูปหนึ่งท่านบอกว่า จะไม่ทำให้เจริญรุ่งเรืองให้ทำตัวพญานาคใหม่โดยการเงยหัวขึ้นนะครับ เงยหัวขึ้น ก็จะเป็นรูปพญานาคสามหัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่างก็ติดเกล็ดทั้งหน้าอุโบสถเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ไปหนึ่งหัวแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะ